ผมขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 15,000 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ผมให้ FC ชมเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ในสมัยก่อนนะครับ นั่นคือเหรียญที่ FC ทุกท่านรู้จักกันดี แต่เหรียญนี้มีความเข้มขลังมากๆ เพราะผ่านประสบการณ์และมีร่องรอยของคราบต่างๆนะครับ แต่ว่าผมก็ยังเก็บไว้นะครับด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งนะครับผมเรียน FC แล้วว่าผมจะเก็บทุกเหรียญนะครับ ไม่ว่าเหรียญนั้นจะมีสภาพอย่างไรนะครับ นี่คือเหรียญ 1 บาทตราแผ่นดินในหลวงรัชกาลที่ 9 ปี 2505 ซึ่ง FC รู้จักกันดีนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้าประทับพระบรมรูป ในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศนะครับ จารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ตามที่นะครับ FC เห็นนะครับ เหรียญนี้ผมไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างแต่อย่างใด แต่ยังคงความเข้มขลังด้วยพระบารมีนะครับ ด้านนอกขอบนอกมีฟันเฟืองถี่นะครับ ด้านหลังนะครับ มีรอยการเปลี่ยนสภาพของโลหะนะครับ เนื่องจากผมได้เก็บไว้รวมกันนะครับ ด้านหลังนั้นมีตราแผ่นดินนะครับ จารึกข้อความรัฐบาลไทย พ.ศ. 2505 นะครับ 1 บาทนะครับ สุดยอดเข้มขลังมากๆนะครับ แม้เหรียญนี้จะผ่านประสบการณ์ ผ่านการใช้งาน แต่ยังมีความเข้มขลังด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นับเป็นสุดยอดแห่งเหรียญนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ผมไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดเหรียญนี้เลยนะครับ แต่ในโอกาสต่อไปก็จะมีการรักษาสภาพของเหรียญไว้ให้ดีกว่านี้นะครับ เพื่อที่จะเก็บไว้นะครับ ยิ่งเก่าเท่าไหร่ก็ยิ่งคมชัดเข้มขลังด้วยพระบารมีมากเท่านั้นนะครับ เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่รู้จักและทราบกันดีของ FC ทุกท่านนะครับ ผมเชื่อว่า FC ทุกท่านรู้จักกันดี และเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สุดนิยมมากๆนะครับ เหรียญรายการนี้เป็นเหรียญรายการสุดนิยมมากๆ คู่กับเหรียญพระยาครุฑปี 17 นะครับ ซึ่งมีความเข้มขลังด้วยพระบารมีเช่นเดียวกันนะครับ